คันนี้ก่อนจะได้มานี่ก็หลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันครับ เคยมีรถมา5-6 คันนะครับ ก็พอดีว่าเกิดปัญหาวิกฤตช่วง โควิดนะครับ สิ่งที่เคยมีก็ ต้อง พยุงลูกน้องแล้วก็บริหารจัดการนะครับ วันนี้ผมมารับรถแคมรี่ครับรุ่น 2.0G ครับผม โอ้นี่ดีใจมากครับผมเดินทางมาจากเชียงรายเหนือสุดสยามครับผม ยังไม่เคยเห็นครับ แต่พอดีว่าได้เข้าไปที่ เว็บไซต์ของบริษัทนะครับ ก็ได้เห็นรถก็ได้คุยกับทาง เซลล์ขายแล้วทางคุณอาเขาแนะนำมาครับ เป็นคนที่แนะนำได้ดีมากครับผม คันนี้ก่อนจะได้มานี่ก็หลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันครับ ผมก็เคยมีรถมา5-6 คันนะครับ ก็พอดีว่าเกิดปัญหาวิกฤตช่วง โควิดนะครับ ก็มีกิจการเป็นของตัวเอง มีทำเป็ดแล้วก็เป็นบริษัทเป็นของตัวเอง พอดีเกิดวิกฤตก็มันก็หน้ามือเป็นหลังมือครับ ก็ ตอนนี้ก็เมื่อก่อนทำงานอยู่ชลบุรีนะครับ ก็เป็นพนักงานบริษัทเหมือนกันทำมา 20 กว่าปีนะครับ ก็สุดท้ายเกิดวิกฤตมาก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ สิ่งที่เคยมีก็ ต้อง พยุงลูกน้องแล้วก็บริหารจัดการนะครับ จนตอนนี้กลับมาฟื้นฟูได้ก็อยากได้รถในฝันแคมรี่ก็ได้ในฝันตามจริงครับผม ทางร้านก็แนะนำขั้นตอนให้ได้ดีมากครับ จนประสบความสำเร็จได้มานะครับ
เขาเรียกว่าสู้ไปด้วยกันเลย
สู้ไปด้วยกันครับผมขอบคุณมากเลยครับ ทางร้านที่เติบโตมากแล้วก็พนักงานที่ต้อนรับ อบอุ่นครับผมมีความ take care ที่ให้ความ take care แล้วก็ราบรื่นเป็นกันเองเหมือน family เลยครับ ก็โดยรวมแล้วก็ ให้บริการที่ดีนะครับ ผมก็ให้คำแนะนำ ปรึกษานะครับ ไม่ว่าลูกค้าที่ติดต่อมาจะเกิดปัญหาหรือมีปัญหาอะไร ให้ความแนะนำ เป็นการร่วมมือแล้วก็ take care ดีมากครับ มีแผนไว้อยู่ครับ มีแผนอยู่ครับ ครับ มีแผนอยู่ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับรถ มือสองนะครับ ก็คุณภาพดีครับ แล้วก็ทั้งเซลล์แล้วก็ผู้บริหารรวมถึงบริษัทนี้ take care แล้วก็ให้ความสนใจแล้วก็แนะนำรายการที่ดี แล้วก็ บางครั้งเราไม่มีประสบการณ์เรื่องการซื้อรถมือสองเนี่ยเขาก็แนะนำให้ดี แล้วก็ รวมไปถึงการบริหารจัดการอย่างดีเยี่ยมครับผมแนะนำมาได้นะครับที่ทีอาร์คาครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอให้ลูกค้าร่ำรวยเงินทองค่ะมีแต่สิ่งดีๆนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะกลับเชียงรายไปเล
ครับผมขอบคุณ ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย